ครับเพื่อนๆครับ น้ำท่วมครับ ตรง ถนนมิตรภาพนะครับ เลนข้างนอกสุดนะครับในตรงแก่งคอยนะครับ โอ้โหน้ำสูงมากเลย นะครับ โอ้โหนี่ผมขับรถกระบะนะครับ ตรงปั๊มเอสโซ่นะครับแก่งคอย ตรงข้ามกับโตโยต้านะครับศูนย์โตโยต้า โอ้โหน้ำท่วมสูงมากเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมจะเข้าไปทำธุระนะครับ ที่ตัวแก่งคอยนะครับ ไปเบิกเงินให้ คุณครูอัตราจ้างนะครับเงินเดือน น้องมาเจอน้ำท่วมนะครับถนน นี่ครับตรงปั๊มเอสโซ่นี่ฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับฝนตกแรงมากนะครับช่วง เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองมาเนี่ยนะครับ แล้วน้ำน่าจะระบายไม่ทันฮะ นะครับ โอ้แต่ตรงถนนด้านในเรียนไงไม่เป็นไรนะครับ เฉพาะอยู่ข้างนอกนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เอาละครับพ้นแล้วครับ วันนี้ผมจะไปธนาคารกรุงไทย ก็อ้อมมาตรงนี้นะ เอาละครับ ก็อัปเดตแค่นี้นะครับ ฝนตกหนักครับสระบุรีน้ำท่วมถนนเลนนอกสุดนะครับ